สวัสดีจ้าวันนี้น้องนิฟาจะมาเล่นน้ำของกับพี่ควนกับพี่กวนกับพ่อไก่นะคะกับพี่มี
ค่ะ พร้อมหรือยังคะนี่ใส่ชูชีพเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วจ้า
ไหนลูกหวีดที่เวลาน้ำ
นี่ไงจ้า
เป่าสิคะ เป่าเป็นไหม
แบบเป็นจ้ะ
โอ้ยแต่มันไม่ดังลูกหวีดอันนี้
มันดังอยู่จ้า
เหรอคะอ๋อโอเคเลยค่ะ ไปค่ะ ลุยกันเลยค่ะ
รู้เรื่องเลยเมื่อวานเนี่ยไปเล่นน้ำของอยู่
อยู่ไหน
อยู่เป่าลูกหวีดเร็ว เมื่อวานน้องเนี่ยไปเล่นน้ำของกับกับป๊าป๊าในเห็นนกซูราฟด้วย
เหรอ ไปค่ะ ลงไปเลยค่ะ
แขกขึ้นมาหน่อยแป๊บนึง
ไม่ลึก
เปล่าแต่ว่าว่าห้องไหนเป็นห้องผมพี่ถอดกางเกงเหรอ พี่ถอดเสื้อไหมยังเด้อเจ๊ตับยังยังแต่มันนี่ไง
ได้แล้วไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
มันกับผู้อยู่อันเดี
มันไม่ตก
เออ
อ้าวเป็นรอยมือเลย
ยินดีต้อนรับ
อย่าป้ามันที่ถึกตา